ไปพบกับทั้งสองฝั่งเลยค่ะกับที่ปรึกษาทางด้านการงานในวันนี้ค่ะคุณพี่หอยและคุณพี่ป๋องมา เฮ้ย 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 อะไรอะ
เดี๋ยว
อะไร
เมื่อกี้ไม่รู้อะไรเห็นภาพกีฬามัน เฮ้ย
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 อะไรอะไรอะไร
ใครเอากระท่อมมาไว้แถวนี้
อะไรนะ
กระท่อม
ไม่ใช่กระท่อม ป่าสลิด
อ้าวก่อนอื่นต้องสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เราจะไม่ห้ามฮะปล่อยให้เหนื่อยเดี๋ยวเขาก็กลับมาเอง พี่พอแล้วครับพี่
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
อะไร
ไม่ต้องตกใจเลยทั้งนั้น
อะไร
เราจะนำเที่ยวเข้าไปที่เขา
พี่ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ
มีอะไรคุยกัน
Calm down
มีอะไรคุยกัน
calm down ใจเย็นๆพี่
มีอะไรคุยกันมีอะไรคุยกันเพื่อน
เดี๋ยว นี่ ตอนนี้สงกรานต์แล้วหรือไง จะพาเที่ยวเขาขุนตาลกัน
วันนี้มาเป็น
เดี๋ยวคุณมากี่คนเนี่ย
ตาลายตาลาย
ทำไมพี่ที่ยืนตรงเนี้ยมีแป๊ก3
ตาลาย
คน
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วแหละ
คืออะไร ไม่ดี
ทีหลังนะพอแล้วนะ
ไปหมดแล้ว
จะสงสารหรือจะสังเวชดี เนี่ยแล้วก็วิ่งพล่านกันไปทั่วเลยแล้วฉากใหญ่ขนาดนี้
คือจริงๆแล้วครั้งที่แล้วผมดูที่ดีเจนุ้ยกับซาร่ามาอาชีพก็คือเชฟ
ค่ะ เป็นเชฟ
วันนี้ผมเห็นฉากคุณสวยผมก็เลยพยายามเล่นให้ทั่วถึง
จะได้เห็นภาพฉากเต็มๆ
กะว่าจะมาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ผม วันนี้อาชีพที่จะสดุดีเขาก็คือ
สตันแมนเขาเรียกเชิดชูเขายังไม่ตาย
เฮ้ย
ผมบอกแล้วว่าผมมีความชำนิชำนาญเรื่องของอาชีพนี้มาก
ทำไมฮะ
มันจะแค่กับเป็นรองเท้าแล้วก็มีปุ่มอยู่ใต้
อันนั้นสตัน ไม่ได้วันนี้ผมฟิตมากวันนี้ผมฟิตมาก
กับที่อุ้ย ตายแล้วอะไรชื้นๆ เขาอันนี้ต้องชื่นชมเขานะติดตามผลงานเขาอยู่เขาเล่นเองเจ็บเอง
ครับ ใช่
ครับ
เพราะว่าแค่เดินเอ้าเจ็บแล้วแค่นี้เลย
เกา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 
พี่คะพี่คิดว่า
อะไรอีกแล้ว
<laughs>
อย่ามืออย่ายื่น เก่าเลย
มือก็ต้องยื่นแหละเพราะเราก็คือนักฆ่าคนหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไงอะ
เราคือนักฆ่าย่า
คุณพร้อมหรือยัง ที่จะรับประทานหอยกระป๋อง
ก่อนที่สองคนนี้จะหมดแรงเป๊กว่าเราไปพบ
เฮ้ยอะไร ไอ้เพื่อนสิ
คุณอย่าขยับมือดิ
ยายเพื่อนโม
คุณอย่าขยับมือดิ
ไม่ได้หรอ
เขารู้เลยเขาไม่ได้
เชิญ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 
ได้
<laughs>
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
ข้าจับนางเอกไว้เว้ย
ช่วยฉันด้วยค่ะช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเดี๋ยวนะตะโกนจะเจ็บคอไม่ช่วยอะไรเลย
มา แล้วแต่ยิ้มอย่างเดียวเนี่ย แต่ยิ้มอย่างเดียวเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนรับนะ
โอ๊ย
นะครับ
เมื่อกี้ผมสอนหัวไปแล้ว
อ่ะ
ต่อไปขอเป็นตรงกลางถ้าเขาต่อยมารับแอคแหละ
จะลื่นหรือเปล่ามันจะลื่นหรือเปล่า
ระวังลื่นนะมีขอบด้วยนะระวังดีนะ
ลื่นมันลื่น กลัวมันจะลื่น
โอ้
เบาไป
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 เทคไม่ได้เทคไม่ได้
ลองดู เท่านี้นะ เดี๋ยวหันให้กล้องด้วยเมื่อกี้หน้า
นี่อ๋อไม่ได้มุมไง
ดีดีดี
หน้าไม่รับกล้องหน้าไม่ได้ละหลอดไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละหลอดเวลาต่อยหันกล้องนี่
ผมต้องมองกล้องใช่ไหม
จะมองกล้อง
โอเค
เทียบ
เฮ้ย
เรียบร้อย ชนะครับผม
ถามนิดนึง
ครับ
ไม่ได้ว่าจะถามว่าเรียนมาจากไหนนะเวียนหัวไหม
นี่คือหลอดนี่คือหอยนี่คือ
หอยหลอด
หอยหลอด
โอ้แล้วกู
พี่ฮะพี่ยังไม่ตอบก็ได้ฮะพี่หอยนี่คือซูมระดับ3พี่สามารถซูมได้อีกฮะเป็นระดับ2ก็ได้เป็นระดับ1เลยก็ได้แต่คะแนนจะลดฮะหรือพี่จะตอบเลยก็ได้
ผมเป็นคนมีระดับ ไม่ต้อง
ระดับสูง
เตี้ย ผมรู้แล้วว่าเขาเป็นใครคุณจะโกรธไหมถ้าผมจะตอบว่าบรูซ วิบูลย์นันท์
ถ้าพร้อมแล้วภาพต่อไปมาค่ะ
ใครวะ
เห็นไหมให้ดูก่อนเลยนะก่อนให้กดนะ
ใคร
เนี่ยให้เล็งให้พินิจพิเคราะห์ก่อนเลยอ่ะไทยหรือเทศ
ยัง
เดี๋ยวก่อน
เขาชี้ให้ดูว่าปุ่มติดหรือเปล่า
แต่ในฝั่งของนักแสดงอย่างพี่ป๋องกับพี่หอยเรื่องเกี่ยวกับความจำบทอะไรแบบนี้เวลาเล่นหนังเล่นละครมันยากไหมพี่
ครับ คือ ผ มก็เคยผิดคิวนะฮะ
ยังไงฮะ
เขานัดวันจันทร์ผมมาวันอาทิตย์
ผมก็เคยครับผมก็เคยผิดฮะ
ฮะ ผิดอะไรฮะ
แต่ไม่ได้ผิดคิวนะฮะผิดตัว
เฮ้ยผิดยังไงอะ
เรื่องเป็นยังไงคะพี่
โทรไปหาอีกคนหนึ่งแต่ส่งอีกคนหนึ่งมาครับ
เฮ้ย
ข้างนี้
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ดิ
โน่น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  ข้ามมาเลยก็ได้
เลิศ
เก่งว่ะ
โอ้โหลีลา
เฮ้ยเก่ง เฮ้ยเก่ง โอ้ย พี่หลอดไปพี่หลอด
โอ้ย
ระวังนะระวังเขาตีลังกามานะเฮ้ย
เฮ้ยนะพี่นะ
เฮ้ยไป เฮ้ย
เฮ้ยเก่งว่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เออ เฮ้ย โซ่โซ่โซ่ ไปโซ่ เฮ้ย
ไม่พี่
โดดทีเดียวโดดทีเดียวเลย เฮ้ย เอาอีกเอาอีก
เฮ้ย ตัวแรงดีว่ะ
เฮ้ย เอา
หัวดัก
เร็วเร็วเร็วเอ้ย โซ่โซ่ โอ้ย และหมดเวลา
โอ้ได้ลุ้นว่ะ
พอแล้วค่ะ โอ้โห หายใจหายใจหายใจพี่หอย เห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งเอาหัวโขก ใจมาก
ฮะไม่ได้ใจ หัวล้วนๆ
เฮ้ย ไปคุณพ่อ
เชี่ยโวยสัตว์ เฮ้ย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 
เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว13ไม้เร็ว เร่งหน่อย13ไม้13ไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 13แผ่นเร็วเร็วโอ้ย เฮ้ย เร็ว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  เร็ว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  เร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อยตามไม่ทัน เร็ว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  เร็วเข้าเร็วเข้า เร็ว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  โอ้ยระวัง เร็ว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  เฮ้ย เฮ้ยเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 
เร็วอยู่
เชียร์ไงเชียร์ เร็วเร็ว
โอ้มาซะเร็ว
ไปเร็ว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 พี่ป๋องเร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว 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 เร็ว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  ไปเร็ว เร็ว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 
เฮ้ย ไอ้เดี๋ยวป๋อง
เรียกแท็กซี่เหรอเรียกแท็กซี่ เรียกแท็กซี่เหรอ
อะไร
มือกูหยุดไม่ได้ มือกูหยุดไม่ได้ มือกูค้าง ช่วยจับมือจับมือกูทีจับมือกูที